หลังจากเฮาแช่เมล็ดพันธุ์แล้วก็เพาะใส่กระบะไว้เนาะ มื้อนี้จะมาถอนเนาะ หลังจากที่เฮาแช่เมล็ดพันธุ์ แช่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถอนเนาะ
เมล็ดพันธุ์มณีขาวเนาะ เฮาแช่ไว้ในอุณหภูมิ 50 องศาเนาะ แช่ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วก็เอาขึ้นไว้คืนหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็มาเพาะใส่กระบะแบบนี้ แล้วเฮาค่อยไปแยกใส่ถาดเพาะอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ เพื่อมันจะงอกก็ประมาณ 2-3 มื้อพู้นแหละเนาะ เฮาก็ไปทำความสะอาดสวนที่เฮาจะปลูกไว้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะว่าเฮาจะแยกแล้วก็ใส่ถาดเพาะแบบใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอันเฮาเตรียมสถานที่ที่เฮาจะปลูกพริก ที่เฮาจะถอนพริกออกแล้วก็จะมาปลูกเนาะจ้ะ คือหม่องนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งพริกที่เฮากำลังสิถอนเนาะ ทั้งที่เฮาทิ้งไปตั้งนานแล้วเนาะ มันก็หลังจากฝนตกมา นี่ เริ่มมียอดแตกยอด เริ่มมีช่อดอกเนาะจ้ะ แต่ก็ถอนอย่างเดียวเนาะ นี่เนาะจ้ะ หม่องมันเนาะ หม่องที่เฮาจะปลูกมณีขาวเนาะ ก็คือข้างหลัง แต่เป็นหม่องนี้แล้วเป็นบางส่วนเนาะจ้ะ สำหรับไอ้พริกมณีขาวเนาะ เฮาปลูกอยู่หม่องนี้ เฮายังรื้อบ่หมดเนาะจ้ะ ทีแรกว่าเฮาจะรื้อแล้วก็ปลูกข้าวโพด แต่ว่างานหลายเนาะ พริกยอดสนเยอะเนาะจ้ะ ก็เลยยังบ่ทันได้จัดการแปลงเนาะ นี่เลย แหล่งน้ำก็คือหม่องนี้ แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้ถอนเนาะ มื้อนี้จะมาถอนเนาะ นี่เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาจะมาถอนหม่องนี้เลยเนาะ หม่องที่มีต้นทุเรียนนี่แหละเนาะจ้ะ ตั้งนานแล้ว บ่รู้ว่าจะถอนได้บ่เนาะ แต่ว่าเฮาเตรียมแล้วเนาะ เนี่ย โอ้ เมื่อคืนนี้ฝนตกมา แต่ว่าถอนง่ายๆ อยู่เนาะจ้ะ นี่ ดึงขึ้นมา บ่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ย อ๋อ ถือว่าถอนง่ายอยู่เนาะจ้ะ นี่ ถอนง่ายอยู่เนาะ ก็จะถอนทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยมาไถปั้นเนาะจ้ะ อ้าย นี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ถอนง่าย เดี๋ยวจะถอนเนาะ ถอนง่ายอยู่เนาะจ้ะ นี่ ก็เพิ่งไปหว่าน เฮาก็เพาะเมล็ดใส่ถาดเพาะแล้ว เฮาก็มาถอนแบบนี้เนาะจ้ะ พอเฮาถอนแล้วก็จัดการอันนี้แล้วค่อยไปแยกเนาะ หม่องนี้เลยเนาะ หม่องต้นทุเรียนเนาะ นี่ หลังจากที่ฝนตกมาเนาะ ก็ถือว่าถอนง่ายอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวฉันจะถอนเนาะ ทีแรกก็ว่าจะจ้างคนถอนนั่นแหละ แต่ว่ามันเฮ็ดได้อยู่เนาะ ขึ้นมาเป็นพวงเลยเนาะจ้ะ ถอน ถอน ถอนแล้วก็กองไว้ก่อนเนาะ ถอนง่ายเลยแหละเนาะจ้ะ เบิ่งต้นตะกบก็จะใหญ่ <laughs> ต้นตะกบถอนบ่ได้เนาะ ต้นตะกบนี่ถอนบ่ได้ อ้าย แน่นเกิน แต่ต้นพริกนี่ถอนได้ง่ายอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานเนาะ ก็น่าจะถอนแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวขอตัวถอนพริกก่อนเนาะจ้ะ
ถอนเองเนาะจ้ะ เป็นการประหยัดต้นทุนเนาะจ้ะ ถ้าจ้างคนก็บ่ต่ำกว่ามื้อละ 350 บาทเนาะ มื้อหนึ่งจ้างคน เฮาเฮ็ดเองก็แล้วคือกันเนาะจ้ะ เป็นการออกกำลังกายไปนำเนาะ ประหยัดต้นทุนไปนำเนาะจ้ะ ก่อนที่รอให้พริกมันงอกเนาะ เฮาก็ถอนทิ้งไว้ก็บ่เป็นปัญหาเนาะ 2-3 มื้อมันงอกเนาะ เฮาก็ไปแยกออกจากไอ้กระบะใส่ถาดเพาะ
หลังจากถอนไปแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งหม่องนี้เนาะ ก็ถือว่าถอนง่ายอยู่เนาะจ้ะ เฮาจะปลูกพริกหม่องเก่าเนาะ หม่องนี้จะเป็นพริกมณีขาวเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าเฮาปลูกมณีขาวอยู่แถวนี้เนาะ แถวต้นทุเรียนเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเบิ่งเนาะ ว่าเฮาจะปลูกหม่องเก่าได้ผลดีบ่นะจ๊ะ แล้วก็จะใส่หยังแน่เนาะ หน้าฝนนี้จะบ่ให้มันเป็นโรคราเนาะ ปัญหาหน้าฝนคือโรคราเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวขอตัวไปถอนมันแล้วก่อนเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะจ้ะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เคล็ดลับดีๆ ปลูกพริกที่เก่าได้เนาะ นี่เนาะจ้ะ ถอนแล้ว ฝั่งทางนี้เนาะ เหลืออยู่นิดนึงเนาะ ถ้าได้เฮ็ดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จเนาะจ้ะ ต้นทุเรียนเนาะ ครึ่งวันเนาะจ้ะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นี่ ถอนไปครึ่งวันก็ถือว่าใกล้จะแล้วแล้ว เหลืออยู่สามร่องเนาะ
ถอนบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งฟ้าฮ้องฟ้าดังกะกำลังสิมาเนาะ เดี๋ยวหยุดก่อนเนาะ จ่งไว้ก่อนสามร่อง เดี๋ยวไปเบิ่งอันหม่องนี้เนาะ หม่องที่เฮาไถไว้ 3 ไร่ข้างล่างเนาะจ้ะ เฮาก็ว่าเฮาจะปลูกไอ้เมล็ดพันธุ์ไอ้ฮอตเนาะจ้ะ หม่องนี้จะปลูกฮอตกับปลูกกะเหรี่ยงเนาะ ไปเบิ่งสถานที่ที่เฮาปลูกเนาะจ้ะ แล้วค่อยไปซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์หม่องนี้ที่เฮาจะปลูกจะเป็นซุปเปอร์ฮอตลูกผสมเนาะ ยี่ห้อก็คือทรัพย์เจ้าสัวเนาะ จะทนฝนเนาะจ้ะ ยี่ห้อนี้เนาะ เฮาก็จะมาปลูกอยู่แถวนี้ เฮาสั่งมาแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นลักษณะแบบใดที่เฮาสั่งมาเนาะจ้ะ มาเบิ่งสินค้าเนาะ เมล็ดพริกเนาะจ้ะ นี่ 980 อันนี้คือ 989 บาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะกรีดดูเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจพันธุ์นี้ก็เดี๋ยวสไตล์คนสวนจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ตรงชื่อคลิปนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ แล้วก็เข้าไปคลิกซื้อได้เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีแถวบ้านก็สั่งตาม lazada ได้เนาะ
ได้มาแล้วเนาะจ้ะ สำหรับพริกไอ้ เมล็ดพันธุ์พริกทรัพย์เจ้าสัวเนาะ เฮาก็ซื้ออยู่ไอ้ lazada เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บพันธุ์ไว้เองเนาะ นี่ ตราดาวทองทรัพย์เจ้าสัวเนาะจ้ะ เรียบร้อยเนาะ อันนี้แงะเมื่อกี้นี้ก็โอเคนี่ เฮาจะปลูกพันธุ์นี้แหละเนาะจ้ะ หน้าฝนนี้เนาะ สำหรับหน้าฝนนี้เนาะจ้ะ เมล็ดพันธุ์ทรัพย์เจ้าสัวเนาะ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ทรัพย์เจ้าสัว ไอ้นี่เนาะ ทรัพย์เจ้าสัว ตราดาวทองเนาะ มันจะเป็นหน่วยเขียวแบบนี้เนาะ ขายแดง ขายเขียวก็ได้เนาะ ขายแดงก็ได้เนาะ สำหรับเฮาจะปลูกหน้าฝนเนาะ แข็งแรงดีเนาะ ทนฝนเนาะจ้ะ นี่พันธุ์นี้ แต่ว่าเฮาซื้อร้านนี้เขาเจ้าแถมอันนี้มาพร้อมเนาะ ไทอะเมทอกแซมเนาะ อันนี้จะกำจัดพวกไอ้แมลงต่างๆ เนาะ ไอ้พวกเพลี้ยไฟเนาะจ้ะ นี่เพิ่นได้ของแถมมานำเนาะ ได้มาแล้วเนาะจ้ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวจะสั่งอีกสองกระป๋องเนาะ อันนี้สั่งมาปลูกกระป๋องหนึ่งก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจะปลูกบ่พร้อมกันเนาะ เฮาจะค่อยๆ ปลูกไปเนาะ จะบ่ปลูกขึ้นเทื่อเดียวเนาะ จะซื้อมาสามกระป๋องทุกปีนะ 3 ไร่เนี่ย เฮาจะปลูกอยู่สามกระป๋องเผื่อเนาะ เผื่อเหลือเฮากะเพาะเมล็ดขายคือกันเนาะ กะช่วงนี้กะจะเอากระป๋องเดียวก่อนเนาะจ้ะ นี่ได้มาแล้วเนาะ ก็จะแปลงพริกที่เฮาจะปลูกหน้าฝนอยู่ข้างล่างประมาณ 3 ไร่ตรงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ หลังจากที่ยกร่องไปแล้วเนาะ ฝนก็ตกลงมา ก็ยังเหลือร่องรอยของฝนตกเนาะ แต่ว่าเฮายังจะมาเอาขี้ไก่ใส่เนาะ แล้วก็จะมาหว่านปูนขาวอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ปล่อยไปก่อนเนาะ เป็นหยังจั่งปลูกหม่องนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหม่องนี้นะ ฝนปลูกได้บ่ คือเป็นหลุมเลิกแท้เนาะ หลังจากหม่องนี้ค่อยขึ้นไปข้างบนไอ้สวนเนาะ ข้างบนน่ะ ที่มันมีสวนพริกกะเหรี่ยงเนาะ หม่องนี้เฮาเฮ็ดไว้เรียบร้อย แต่เดี๋ยวจะให้เบิ่งของคนข้างล่างเฮาเนาะ นี่ ข้างล่างเฮายิ่งต่ำเข้าไปอีกเนาะ ต่ำกว่าเฮาไปเป็นเมตร 2 เมตรเลยเนาะจ้ะ ของเขาเจ้าอยู่ตรงนี้ ให้เบิ่งว่าของเขาเจ้าอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ของเฮาจะอยู่ข้างบนนี่เนาะ นี่ จะอยู่ข้างบนนี่เนาะจ้ะ นี่ จะถือว่าของเฮาสูงกว่า ถึงจะเป็น ที่ที่เขาเอาหน้าดินไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังสูงกว่าไอ้ อันนี้คือคะน้าเนาะ เบิ่งของเขาเนาะ ถ้าแนมลักษณะแบบนี้ก็คือต่ำเลยแหละ ต่ำกว่าของเฮาอยู่ประมาณ 2 เมตร บ่มีท่วมเนาะจ้ะ นี่ มันก็จะไปตามทางตรงนี้เลยเนาะ ผ้าป่าน้อยนั่นก็เป็นชลประทานเนาะจ้ะ หม่องหลังคาสีขาวๆ นั่นก็ อันนั้นจะอยู่ฝั่งชลประทานเนาะ ชลประทานจะอยู่ก่อนหลังคาสีขาวเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหม่องที่เฮาจะปลูกพริกหน้าฝนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จะพาไปเบิ่งสวนที่เฮาจะปลูกพริกขี้หนูขาวข้างบนเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮากาเบี้ยไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับพริกมณีขาวเนาะ ก็เพิ่งลงดินยังบ่งอกเนาะจ้ะ แต่อันนี้ตัวนี้เนาะ เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนนี้ อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้จะปลูกพริกกะเหรี่ยงกับพริกฮอตเนาะ อันนี้เอาไว้ทีหลังเนาะ เอาพริกมณีขาวขายหน้าฝนข้างบนก่อนเนาะจ้ะ
สำหรับสวนข้างล่างตรงนี้เนาะ 3 ไร่นี้แล้ว ค่อยมาเบิ่งระบบน้ำว่ามาทางใดเนาะ ก็นี่แหละทางย่างขึ้นไปข้างบนโน่นเนาะจ้ะ นี่อันนี้จะเป็นทางที่เฮาจะวางท่อเมนขึ้นไปหม่องนี้แหละเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเนาะว่าทางที่เฮาจะไปเอาแหล่งน้ำมาว่าใกล้หรือไกลเนาะ นี่เดี๋ยวซูมใกล้ๆ ไกลๆ เลยเนาะ ต้นนี้เนาะ ลักษณะต้นนี้จะเป็นต้นกุก ต้นนี้ในเงาต้นกุกจะมีไหแดงหน่วยหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่เนาะจ้ะ สำหรับไอ้หม่องไหน้ำที่เฮาจะเป็นแหล่งน้ำสวน 3 ไร่ข้างล่างเนาะ นี่ อันนี้สำหรับกกกุงที่เฮาซูมมาเมื่อกี้นี้เนาะ ที่เฮาตีกรอบสีขาวไว้เนาะ อันนี้คือต้นกุงที่ค่อยเห็นเนาะ นะ แหล่งน้ำจะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ
ถ้าเฮามองมาจากหม่องข้างล่างเนาะ ก็จะค่อยเห็นไกลๆ แบบนี้เนาะจ้ะ ถือว่าไกลเลยแหละเนาะ แหล่งน้ำเฮา เดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเฮาจะต่อลงไปแบบใดเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเนาะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ หลังจากที่เฮารื้อนี้แล้วเนาะ รื้อสวนตรงนี้แล้วว่าเฮาจะเอาหยังมาใส่ อย่าลืมติดตามเด้อจ้ะ